พี่น้องสมาชิกนะฮะริชแฮปปี้ครับผมนะครับวันนี้วิซี่นะครับนะฮะพี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะ
ปัญญาโนสุขครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ58
อายุ
ย่างเข้า59แล้ว
ย่างเข้า59ครับผมก่อนหน้าที่จะกินน้ำมันถั่วดำอินคาของเราเนี่ยพี่เป็นอะไรมาก่อน
เป็นริดสีดวงทวาร
เป็นน้องลิซี่ได้กล่าวว่ามันย้อยตึ้ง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 เลยนะ
นี่อันนี้
ประมาณนี้เลยเหรอโอ้ประมาณนี้
เป็นเส้นเลยเป็นเส้นเลย
เส้นเลยใช่ไหมแล้วเรานั่งยังไงสาธิตการ
นั่ง
นั่งต้องตะแคง
นั่งยากนั่งอย่างนี้แหละ
เออ นั่งนี้ เพราะว่า
พอมาจากกลับจากสวนเนี่ยขี่รถเนี่ย
ขี่รถเนี่ยมันนั่งไม่ได้
โอ้ยมันตั้งแก
มันนั่งไม่ได้
มันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บนะมันแป๊บนะ
ครับ
แล้วเริ่มทานยังไงทานยังไงทานแบบน้ำใช่ไหม
ทานแบบน้ำแบบน้ำ
ทานยังไงทานเช้ากลางวันเย็น
ทานตอนเช้าทานเช้า
ทานเยอะไหมหนึ่งหลอดหรือว่าสองหลอด
ครึ่งหลอดนะครึ่งหลอด
ครึ่งหลอดก่อนนะ
เออเอาบอยว่ากินครึ่งหลอด
อ๋อแล้วทานไปกี่วัน
ทานอยู่หลายวันเป็น
หลายวันเลย
เดือนครึ่งเดือน
เดือนครึ่งแล้วหลังจากนั้นอาการมันก็ค่อยดีขึ้นเป็นระยะระยะ
รู้ก็จะหายไปมันดูไม่รู้ตัวเนี่ย
มันสูญเลยมันแต่ว่า
รู้เลย
เอ้ามันดูไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่รู้ไปไหนนี่นะไม่ปกติ
แต่ว่านี่เราไม่ต้องนั่งเก๊กนะ
ไม่นั่งไหวเออ
นะไป
หลังทีก็ไปไม่ต้องแต่วัวมันแหละไม่พี่เออนี่เลย
รวมถึงเราก็มาที่พูดเลยใช่ไหม
เออน้องก็อ๋อต้องแล้ว
นี่ครับนี่ให้ฟังสมาธิว่าน้ำมันถั่วอินคาของเราไม่จะถ้าไม่ดีมันคือ
อันนี้แหละผมว่ามันจะได้แล้วมันดีครับตรงนี้เออผมว่ามันไม่รู้แล้วผมว่ากินกินผมว่าไม่รู้ว่าเวลาดวงผมหายไป
ครับผม
บอกเพื่อนๆก็รู้หายกันเลยนะผมว่ากินนี้แหละ
เออกินนะกินนะกินนะเราก็กินคู่กัน
เออเออเราก็จุกรู้จริง
เออกินนึ่งได้หลายอย่างนะครับทุกท่านนะครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับผมนะครับฝากไว้ติดตามนะครับผมนะอย่าลืมน้ำมันถั่วดำอินคานะครับสุดยอดไหมพี่
สุดยอด
สุดยอด